วันที่หกพระเยซูคือใคร พระเยซูเป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในโลก มากกว่านักการปกครองมากกว่านักการเมืองมากกว่านักปรัชญา มากกว่านักการศาสนา มากกว่าทุกทุกคน พระเยซูคริสต์ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน พระเยซูคริสต์ได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตผู้คนนับพันพันล้านคนบนโลกใบนี้ทั้งในอดีตและปัจจุบัน พระเยซูได้ตรัสแบบนี้นะครับ นี่แน่เรายืนเคาะอยู่ที่ประตู ถ้าใครได้ยินเสียงของเราและเปิดประตูเราก็จะเข้าไปหาเขาและรับประทานอาหารร่วมกับเขาและเขาจะรับประทานอาหารร่วมกับเรา พระเยซูปรารถนาพระเยซูรอคอยที่เราทั้งหลายจะมาพบพระองค์มาหาพระองค์และพระองค์จะทรงต้อนรับด้วยความรักด้วยความเมตตาพระองค์ทรงรักทุกคนและปรารถนาที่จะอวยพรให้กับทุกๆคน ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าก็ยังกล่าวอีกว่าถ้าการเป็นขึ้นมาจากความตายไม่มีพระคริสต์ก็ไม่ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมา ถ้าพระคริสต์ไม่ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมาการประกาศของเรานั้นก็ไร้ประโยชน์และความเชื่อของท่านทั้งหลายก็ไร้ประโยชน์ด้วย จากพระคัมภีร์ตอนนี้เราจะพบว่าข่าวประเสริฐนั้นประกอบไปด้วยสามเหตุการณ์ใหญ่ๆ เหตุการณ์ที่หนึ่งก็คือว่าพระเยซูคริสต์ทรงตายที่บนไม้กางเขน เหตุการณ์ที่สองก็คือว่าพระองค์ทรงถูกฝังที่อุโมงค์ และเหตุการณ์สุดท้ายคือเหตุการณ์ที่สามก็คือว่าพระเจ้าทรงกระทำให้พระเยซูคริสต์ฟื้นคืนพระชน พระเยซูตายฝังและก็ฟื้นขึ้น ท่านเชื่อแบบนี้ไหม ถ้าท่านเชื่อว่านี่คือข่าวประเสริฐที่มีสำหรับท่านว่าพระเยซูคริสต์ทรงมาตายและฟื้นขึ้นเพื่อท่าน ขอให้ท่านได้เปิดใจออกต้อนรับพระองค์และเชิญพระองค์เข้ามาในชีวิต ถ้าท่านเชื่อแบบนั้นให้เราอธิษฐานด้วยกัน ให้อธิษฐานตามผมนะครับผมจะอธิษฐานเป็นประโยคสั้นๆและพวกเรากล่าวตามที่ผมอธิษฐาน พร้อมนะครับ พระเยซูเจ้า วันนี้ลูกยอมรับว่าตัวเองเป็นคนบาป และต้องการพระองค์ ลูกเชื่อด้วยสุดใจว่า พระองค์สละชีวิตเพื่อบาปของลูก พระองค์รับโทษที่ลูกควรจะได้รับ พระองค์ถูกฝังไว้และเป็นขึ้นมาจากความตาย และวันนี้พระองค์ทรงดำรงอยู่ โปรดยกโทษความบาปให้ลูกด้วย และชำระลูกด้วยพระโลหิตอันประเสริฐของพระองค์ วันนี้ลูกยอมรับว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า เป็นพระเจ้าเป็นผู้ช่วยให้รอดของลูก โปรดบันทึกชื่อลูกไว้ในหนังสือแห่งชีวิต อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมน ข้อควรจำสำหรับบทเรียนในวันนี้ ไม่มีอะไรในโลกนี้มีค่าไปกว่าการได้รู้จักพระเยซูคริสต์